มีการชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ชุมนุมนั้นเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญแบบสันติ แต่ประชาชนได้เฝ้าดูการกล่าวปราศัยโดยแกนนำ มีแกนนำบางคนเลยธงไป ปราศัยเพื่อจะเปิดทางให้มีการรัฐประหาร ถ้ามีรัฐประหารแล้วก็จะไม่ขัดข้อง แต่มีแล้วต้องให้พลเรือนปกครองไม่ใช่ให้พลเอก ผมอยากให้ประชาชนไทยและประชาชนกัมพูชารักกันครับ ไม่มีข้อบาดหมางกัน ให้ถอนตัวถึงลาออก บางคนบอกให้ยุบสภา ใช้ตุลาการพิจารณา พร้อมเรียกหารัฐประหาร หน้าเก่าเมื่อครั้งก่อนเคยหลอกหลอนมีหลักฐาน จงเข้มแข็งแพทองธาร ประชาธิปไตยคือปราการปกป้องคุณ จงเข้มแข็งแพทองธาร คนหลายล้านเคียงข้างคุณขอบ ท่านประธาน ที่เคารพ กับผมนายอดิศรเพียงเกต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่น เมื่อปิดสมัยประชุมสถานการณ์ ทางการเมือง รู้สึกสับสนพอสมควร มีการชุมนุมกัน ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ชุมนุมนั้นเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญแบบสันติ แต่ ประชาชนได้เฝ้าดูการ กล่าวปราศัยโดยแกนนำ มีแกนนำบางคน เลยธงไป ปราศัยเพื่อจะเปิดทางให้มีการรัฐประหาร ถ้ามีรัฐประหารแล้วก็จะไม่ขัดข้อง แต่มีแล้วต้อง ให้พลเรือนปกครองไม่ใช่ให้พลเอก ก็ผมถือว่าปัญหาเรื่องการกวักมือทหารมาทำการรัฐประหารเป็นการทำลายระบอบ รัฐสภาระบอบประชาธิปไตย ต่อมามีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งออกจาก เป็นพรรครัฐบาลไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน ไม่ทันไรสวสีน้ำเงิน36 คนก็ร้องเพื่อจะให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ ศาลรัฐธรรมนูญก็รับลูกมาทันทีหยุดปฏิบัติหน้าที่ ท่านแพทองธารยังไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับ ยังไม่ได้มีความผิดอะไรศาลยังไม่ได้วินิจฉัยว่า จริยธรรมร้ายแรงที่ถูกกล่าวหานั้นผิดหรือไม่ ผมจึงให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีเพราะนายกรัฐมนตรีมาตามระบอบประชาธิปไตย มิให้ระบอบอื่นหรืออำนาจอื่นมาแทรกแซง การถ่วงดุลอำนาจตามอธิปไตยนั้นผมว่าตุลาการกับนิติบัญญัติบริหารเขาวางกฎวางระเบียบไว้อยู่ สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เขาจะมีเรื่องมีราวอะไรก็ช่าง ผมติดต่อกับท่านประธานว่าเราในฐานะที่เป็น ตัวแทนของประชาชน ผมอยากให้ประชาชนไทยและประชาชนกัมพูชารักกันครับไม่มีข้อบาดหมางกันอยากให้ท่านประธานไปเยี่ยมกัมพูชาหรือกัมพูชามาเยี่ยมเราในฐานะที่เป็นประชาชนรบเกิดสงครามไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นผมฝากกรอนนะครับให้ถอนตัวถึงลาออก บางคนบอกให้ยุบสภาใช้ตุลาการพิจารณาพร้อมเรียกหารัฐประหารหน้าเก่าเมื่อครั้งก่อนเคยหลอกหลอนมีหลักฐานจงเข้มแข็งแพทองธารประชาธิปไตยคือปราการปกป้องคุณจงเข้มแข็งแพทองธารคนหลายล้านเคียงข้างคุณขอบคุณครับ